วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน เราวันนี้เราจะมาทำพวงกุญแจกัน นี่เราจะมาทำพวงกุญแจ ซึ่งเราจะทำพวงกุญแจเพื่อนเมื่อวานที่เราทำมันหายเนี่ยแต่ตอนนี้มันหายสงสัยเราเก็บไม่เป็นระเบียบนะมั้ง ทุกคนเมื่อเมื่อวานเราจะทำคลิปนั้นเหมือนกันเลย ซึ่งทุกคนทุกคน ทุกคนรู้ไหม ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคน คอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อย ตอนนี้เราติดแล้วอุ้ย นี่วางไว้บนนี้ ไม่นะ คือเราสีลุงอุ้ยอันนี้น่ารักอะ ตัวนี้เลยอันนี้คือสีชมพูทุกหมดเลยโอ้สวยมากสีสวยสวย เออถ้าเราแกะตรงนี้มันจะมีใสๆแต่แต่ถ้าเราแกะตรงนี้มันจะมีขาวๆคืออันนี้มัน so good นี่ได้แล้วพวงกุญแจเรา เราจะแกะอันนี้ก่อนเลย นี่ใสๆสวยมาก นี่ นี่ของเพื่อนเรานะ เพื่อนเราก็ อืม อ่ะได้แล้วของวิบวับ วิบวับวิบวับวิบวับ คือทุกคนทุกคนรู้ไหม บอสตันน่ะเขาเป็นผู้ชายแต่รู้ไหม ปกติบอสตันเขาจะ เขาจะซนนิดหน่อยล่ะ แต่โอ้โหเพื่อนๆซนที่ห้องเรียนกันหมดเลยจนเราโอ้ยเบื่อจะตายเลย พ่อเราบอกว่า ครูเราบอกว่าไม่สงสารครูมากเลยเหรอ แล้วเราก็บอกว่าสงสารครูสิคะ นี่เราก็ทำทำอยู่นี่ นี่อวดให้ดูนี่นี่นี่อวด อวดได้แล้ว นี่ นี่เราจะทำก่อนนะ นี่นี่ดูนะทุกคน นี่สวยไหม เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ของของ อันนี้ของไอติมติมสีชมพูอ่อน ส่วนของมีเป็นสีเป็นสีส้มส่วนของเชอเชอเป็นสี แดง เดี๋ยวเราจะทำอีกหน้าหนึ่ง มีคนถามมาว่าอยากให้อยากให้ไอติมทำเป็นตัวแบบนี้จัดไป ทำไอติมไม่ได้แบบนี้เลย เพราะว่าไอติมเสียใจเอา แกะไม่ออก แกะไม่ออกทุกคนเลย เราโอ้เลยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ นี่ นี่เราจะ
โอเค
แล้ว
วันนี้ไปไหนลูก
มากิน
อ่านหนังสือด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนแล้วลูกป่ะไหนคิ้วหายปะ คิ้วหายไหม
เอ๊ะใครจะกำลังถ่ายคลิป
อ้าวเหรอโอเคโอเคโทษทีโทษที